ก็ขอสุขสสดีในตอนเช้าเช้าที่เชียงตุงเนาะ ก็วันนี้จะมาคุยในการเกี่ยวกับการศึกษาของ พระสงฆ์สามเณรในเชียงตุงรัฐฉานเนี่ยว่าเรียนยังไง เนื่องจากมี หลายๆท่านขอมาว่าอยากรู้ว่าพระสงฆ์สามเณรในเชียงตุงเนี่ยเขาเรียนอะไรบ้างเรียนแบบไหนยังไงนะครับ ก็วันนี้จะมาอธิบายเนาะ ก็ในเชียงตุงนี้เขาก็มีเรียนแบบนี้นะครับก็มีเรียนเหมือนกับที่ไทยเลยที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีเรียนนักธรรมบาลีแล้วก็ สายสามัญหรือว่าสายของรัฐบาลนะครับที่นี่ก็มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน แล้วก็ทีนี้ก็มีอันนี้เป็นนักธรรมนะ นี่ก็เป็นนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกเนาะก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชียงตุงมีนักพระสงฆ์สามเณรเรียนนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก อ่าก็บาลีแล้วก็จากนั้นก็สายอ่าสายทางโลกหรือว่าสายสามัญคือของ ของรัฐบาลนั่นเองที่ประเทศไทยก็มีเหมือนกันมีเรียนนักธรรมเรียนบาลีแล้วก็มีสายสามัญสายสามัญก็คือเรียนป หนึ่ง ถึงป หก แล้วก็ม หนึ่ง ถึงม หก แล้วก็จากนั้นก็ปริญญาตรีโทเอกนั่นเองที่เชียงตุงก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเชียงตุงหรือว่าในพม่าเนี่ยมีการศึกษาอยู่สามแบบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นแบบพระสงฆ์เนาะก็นี่ก็คือแบบสายของเชียงตุงเนี่ยแบบไตขืนน่ะก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นไทยใหญ่ก็จะมีอีกแบบหนึ่งแล้วจากนั้นก็แบบพม่าก็มีอีกแบบหนึ่งหรือว่าใครจะศึกษาแบบไหนก็ได้เหมือนกันแต่โดยเฉพาะในเชียงตุงคณะสงฆ์ในเชียงตุงของรัฐฉานเนี่ยแถวภาคภาคปัดออกโค้งคือแถวเชียงตุงทั้งหมดก็จะเรียนแบบนี้เป็นหลักเลยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มจากอันที่หนึ่งเลยเนาะหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับ หนังสือ บูรณาการแผนใหญ่นักธรรมจันตอนเนาะเป็นภาษาขืนเชียงตุงแบบภาษาล้านนาครับเป็นภาษาล้านนาเชียงตุงเนาะนี่ภาษาล้านนาเชียงตุงเลย อันนี้ก็จะรวมมีวิชามีวิชาพุทธประวัติ แล้วก็ธรรมะแล้วก็วินัยแล้วก็ สุภาษิต ทั้งหมดมีอยู่สี่วิชาเอาเขาเอามารวมกันอยู่ในในนี้เลยนะครับแต่ว่าที่ประเทศไทยนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเล่มๆแยกแยกกันเป็นเล่มๆเนาะที่ที่เชียงตุงเมื่อก่อนก็แยกเป็นเล่มๆนะแต่ปัจจุบันนี้มีเป็นฉบับแบบรวมเลยเนาะนี่ก็รวมเลย การศึกษาตรงนี้ นะในนักธรรมชั้นตรีนี่ก็จะเป็นพุทธประวัตินะเป็นพุทธประวัติที่เกี่ยวกับประวัติของพระเจ้าพระเจ้าเอ่อเป็นใครมาจากไหนพ่อแม่ชื่ออะไรบิดามารดาชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นใครบวชที่ไหนยังไงเอ่อเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยก็เกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับประวัติของพระเจ้าเนาะ นี่ประวัติของพระเจ้าก็ มีสามวันห้าวันเจ็ดวันเจ็ดปี สิบหกปียี่สิบเก้าปีสามสิบห้ ปีอ่าสี่สิบห้าปีแปดสิบปีอย่างเงี้ยเกี่ยวกับอะไรพระเจ้าเนี่ย อ่ายกตัวอย่างเช่นอายุ อ่าสี่สิบสี่สิบห้าอ่ายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าปีเนี่ยพระเจ้าชายสิทธัตถะเจ้าชายสิทธัตถะเป็นชื่อเก่าของพระเจ้าตอนที่ยังไม่ออกบวชนั่นเองนะครับก็เป็นชื่อเก่าของพระเจ้าเนาะชื่อเจ้าชายสิทธัตถะก็มีพระโอรสก็คือมีลูกชายนั่นแหละหนึ่งคนชื่อว่าราหุลต่อมาก็มาบวชเป็นสามเณรไปบวชเนาะบวชเป็นชื่อว่าพระราหุลนั่นเอง ก็อย่างเงี้ยตอนอายุเก้าตอนอายุเจ็ด เจ็ดขวบคืออะไรเจ็ดขวบก็ศึกษาศิลปวิทยานั่นเองนะครับ เมื่อตอนอายุเจ็ดขวบก็ศึกษาศิลปวิทยาตรงนี้ถ้าใครสงสัยถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มาเยอะๆแล้วกันคอมเมนต์มาว่า อยากจะฟังอาตมาก็จะมาเล่าให้ฟังสามวันเจ็ดวันยี่สิบเก้าอะไรเงี้ยก็จะมาเล่านี่ก็เกี่ยวกับประวัติเนาะเกี่ยวกับประวัติพระเจ้าเงี้ยนี่เป็นภาษา เป็นภาษาขืนล้านนาก็เหมือนกับภาษาภาษาเชียงเชียงใหม่ภาษาเชียงใหม่ภาคเหนือ เจียงใหม่ก็จะเป็นภาษากำเมืองอาตมาขออู้เป็นกำเมืองอู้เป็นภาษาเจียงใหม่แล้วกันเนาะเอาภาษาเจียงใหม่ก็มันจะเป็นตัวหนังสือล้านนาเนาะเปิ้นจะฮ้องว่าภาษาเมืองกำเมืองแต่บางจังหวัดเปิ้นก็จะฮ้องว่า บางจังหวัดเป็นไทยก่อนบางจังหวัดเขาก็ฮ้องว่าเมียง มอเอียงงอเมียง นี่เป็นแบบโบราณเขาจะใช้คำว่าออกเสียงแบบว่าเมียงมากกว่าแต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าโดยเฉพาะแถวเชียงใหม่ทั้งนั้นจะออกเสียงว่าเมืองมอเอืองอเมือง เมืองแต่ว่าภาษาภาคกลางจะเรียกว่าภาษาเหนือนั่นเองนะครับคนทางภาคเหนือจะเรียกตัวเองว่าคนเมืองนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นภาษาใกล้ๆใกล้เคียงกับภาษากำเมืองเนาะเป็นภาษาเหนือตัวเมืองนั่นแหละเห็นไหมมันก็เอออย่างมากับหัวอันกับหัวกันอ่าอีนะครับมันก็จะเป็นแบบภาษากำเมืองไปเลยเนาะ อันนี้ก็อู้กันอ่าอ่านอ่านภาษากันหูเรื่องนะเมืองกับภาษาเขินนี่นะมันใกล้เคียงกันเนาะ อ่าเล่มที่สองก็จะเป็น เป็นนักธรรมชั้นกลางอันนี้ก็มีสี่เล่มเหมือนกันมีพุทธประวัติธรรมวินัยแล้วก็สุภาษิตเหมือนกันแต่จะยากขึ้นเพิ่มเลเวลขึ้นไปเขียนมากขึ้นครับข้อสอบก็จะยากขึ้นเนาะอันนี้เกี่ยวกับอสิติมหา อสิติคือเอตตะคะแปดสิบท่านที่เกี่ยวกับอย่างเช่นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระอัญญาโกฏัญญาเนี่ยที่เกี่ยวกับความสามารถในแต่ละด้านแปดสิบรูปอะนะจริงๆก็มีหลายหมื่นนั่นแหละเพียงแต่ว่าที่เก่งๆจริงอะเอาคัดออกมาแค่แปดสิบ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวอันนี้เป็นวิชาของธรรมะนะอย่างเงี้ยเห็นไหมสิบก็คืออวิชชาเขาเขียนว่าอวิชชาเนี่ยเป็นภาษาเชียงตุงเห็นไหม นี่เลยเป็นภาษาเชียงตุงอวิชชา กามลกะ มาจาริยา ปฏิฆะเป็นภาษาบาลีนั่นเองภาษาบาลีก็เป็นแต่งอธิบายเนาะ นี้เพราะฉะนั้นเป็นนักธรรมชั้นกลางนะครับอันนี้เป็นนักธรรมชั้นกลางเนาะมีทั้งรูปบ้าวาดแล้วก็เป็นตัวหนังสือเป็นหนังสือของอ่าเชียงเชียงตุงเนาะภาษาขืนเชียงตุงนั่นเองนะครับ ส่วนนี้เป็นนักธรรมชั้นปลายหรือว่านัก นักธรรมชั้นเอกนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นชั้นสูงสุดแล้วเนาะสูงสุดก็ นี้ก็จะมีเหมือนกันก็มีทุกวิชาเหมือนกันมีพุทธประวัติธรรมะวินัยแล้วก็มีสุภาษิตนั่นเองครับพุทธสุภาษิตเนาะอันนี้ก็พุทธสุภาษิตเนี่ยใครคืออะไรใครยังไม่รู้อย่างเช่นอัตตาหิอัตตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งของตนอัตนาโจยทัตนางจงเตือนตนและตัวเองแล้วอาจจะก็ว่าไปแล้วก็ถ้าใครยังสงสัยอีกก็ให้เขาไปดูในเดทีวีช่องเจ็ดอ่ะก่อนละครจะมามันบอกว่าหัวข้อศาสนสุภาษิตวันนี้คือเรื่อยๆอยากจะเป็นผู้หญิงอ่ะเขาจะพูดออกไปแล้วก็มีหน้าจอขึ้นมาเป็นแถบขึ้นมาเป็นภาษาบาลีแล้วก็พร้อมกับคำแปล ตรงนั้นเข้าไปดูเนาะมีทุกวันแหละในช่องเจ็ดนะครับประมาณประมาณก่อนสองทุ่มนิดหน่อยมั้งประมาณทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มอ่ะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นภาษาสุภาพสุภาษิตหนึ่งหนึ่งในหนึ่งหนึ่งในวิชาเนาะอันนี้ก็เป็น แบบเรียนภาษาบาลีไวยากรณ์บาลีไวยากรณ์จะมีอยู่สองเล่มไวยากรณ์เล่มที่หนึ่งกับเล่มที่สองแหลมหนึ่งแหลมสองนั่นเองเป็นภาษาเชียงตุงเนาะอันนี้ก็มีอะไรบ้างก็มาดูตรงนี้ อ่า ก็เป็นแบบนี้ เอกะหนึ่งตวิสองติสะจตุสี่ปัญจห้าชาหกสตาเจ็ดอัฏฐแปดนวะเก้าอันเนี้ยเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนั่นเองเป็นแบบภาษาบาลีเนาะมีเอกะทวิติจตุปัญจชะสตะอัฏฐนวะ เนี่ยก็เป็นแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างนี้เนาะเป็นภาษาบาลีเนาะ ภาษาบาลีนี้ก็เป็นอย่างกับเนปาลอินเดียก็มีใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนปาลนะใกล้เคียงกับภาษาบาลีที่สุดใช้ภาษาบาลีอยู่แล้วก็ภาษาบาลีท่านทั้งหลายยังไม่รู้เนาะภาษาบาลีไม่มีตัวอักษรเขียนไปอยู่ในประเทศไหนก็ใช้ประเทศนั้นเลยเป็นภาษาอักษรภาษานั้นเลยภาษาไทยทุกวันนี้ที่เราใช้ภาษาไทยๆกันอยู่เรายังไม่รู้ภาษาไทยนี้เอาภาษาบาลีเนี่ยไปใช้เป็นภาษาไทยเนี่ย กับภาษาสันสกฤตเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ อย่างเช่นคำว่าพรเรารับพรอย่างเงี้ยเรารับอะไรพรพรแปลว่าสิ่งประเสริฐมาจากวัฏธาตุแปลงว่าเนี่ยให้เป็นพระเกิดกลายเป็นคำว่าพรจริงๆมันพรพรแปลว่าเสริฐนะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆอย่างหลายสิ่งหลายอย่างแม้แต่ชื่อเราทั้งหลายเนี่ยเราไม่รู้คำแปลแต่นั่นก็เป็นภาษาบาลีกับภาษาสันสกฤตภาษาสันสกฤตกับภาษาบาลีเป็นภาษาพี่น้องกันก็แตกแยกกัน แยกกันออกไปอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเป็นตระกูลเดียวกันเนาะแล้วก็อีกส่วนช่วงหลังๆก็เอาภาษาอังกฤษมาใช้เยอะอยู่ภาษาไทยแต่ก็ยังสู้ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษไม่ได้เนาะจะมีเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นภาษาไทยเนี่ยเกิดมาจากภาษาบาลีกับภาษาสันสกฤตส่วนหนึ่งเลยนะครับ นี่ใครยังไม่รู้ก็รู้แล้วเนาะ อ่ะก็ง่ายๆแล้วกันคำยกตัวอย่างเช่นคำว่าสุนัขอ่ะท่านทั้งหลายรู้ไหมมันมาจากสุนัขโขสุนัขขาสุนัขขังนั่นแหละมาคำว่าสุนัขอ่ะแปลว่าผู้มีเล็บงาม หมานี่นะมันแปลว่าผู้มีเล็บงามภาษาที่เราใช้ก็คือหมาแต่ว่าปัจจุบันใช้คำว่าสุนัขใช่ไหมสุนัขแปลว่าผู้มีเล็บงามนั่นเองนะครับ อ่าตรงนี้ก็อาหังอาหังอาหังมะยังมะยังแปลว่าเราทั้งหลายอาหังก็เนี้ยก็เป็นภาษาบาลีทั้งหลายเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ภาษาบาลีก็สามารถไปเรียนได้ภาษาบาลีคืออะไรภาษาบาลีก็คือสายมหาอาตมาเป็นพระมหาเนาะเรียนเป็นพระมหาจบจากฝั่งไทยจบมาจากแล้วก็ทรงตั้งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ารุ่นสุดท้ายเนาะเป็นรุ่นสุดท้ายของอาตมาที่ที่ที่จบมหาแล้วก็ทรงตั้งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคืออาตมาเป็นรุ่นสุดท้ายเลยนะครับ เก้า ทีนี้ก็อันนี้เป็นใบประกาศเนาะ ใบประกาศตรงนี้ก็เป็นแบบเชียงตุงเนาะเป็นแบบที่เชียงตุงนี่นะครับเป็นอะไรมั่งดูตรงนี้นะ ตรงนี้ก็มี เป็นอูเป็นกำขืนเนาะอาตมาสามารถอูเป็นกำขืนอะไร พูดเป็นภาษากำขืนเชียงตุงภาษาไทยใหญ่ภาษาเหนือพูดภาษาเหนือภาษาไทยกลางเนี่ยก็คุยได้หมดแล้วเนาะก็นี่ขอคุยเป็นภาษาเชียงตุงภาษาขืนล้านนาแล้วกันนะขืนแล้วกัน สมเด็จอายธรรมพระเจ้าสังฆปรินายกะเมตตาอนุญาตให้มีการสอบพระปริยัติธรรมสนามหลวงจื่อฉายาอายุวาสานี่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 แล้วก็สอบเป็นนักธรรมจันกลางนั่นเนี่ยในการในการศึกษาพระสังฆนครเชียงตุงแบบเนี้ยคือแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตราลายพร้อมกับลายเซ็นแล้วก็ประธานสังฆปรินายกะนั่นเองประธานสังฆนายกะคือนายกนายกะคือนายกนั่นเองนายก จากนั้นก็เป็นประธานการศึกษา เป็นประธานการศึกษานั่นเองนะครับเป็นก็ประมาณว่ากระทรวงศึกษาธิการหรือเปล่าประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะเออแล้วก็ข้างหลังก็จะมี ผู้ที่ตรวจเป็นอะไรก็มีมีรหัสมีลายเซ็นมีอะไรเพื่อว่าไม่ให้ปลอมแปลงเอกสารนะครับ อันนี้ก็คือใบที่เรียนจบนักธรรมเนาะนักธรรมถ้าเรียนจบถ้าสอบผ่านก็จะได้แบบนี้ถ้าไม่ผ่านก็สอบตกนั่นเองนะครับปีหนึ่งสอบแค่ครั้งเดียว อันนี้ก็เป็นใบใบประกาศนียบัตรเป็นใบประกาศนียบัตรเป็นภาษาเชียงตุงหมดเลยนะก็สอบได้นักธรรมจันสอบสอบได้ชั้นสองรางวัลที่สองโอ้ยนี่ท่านนี้ก็ถือว่าเก่งนะสอบได้ รางวัลที่สองเลยนะ เพราะว่ามีมีแค่หนึ่งรางวัลมีแค่หนึ่งกับสองสามสี่ห้าชมเชยอะไรเงี้ยที่เหลือก็ถือว่าสอบผ่านเฉยๆแต่นี่คนนี้สอบได้คนที่สองก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ก็มีประธานการศึกษามีนั่นมีนี่เนาะอันนี้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาในเชียงตุงเนี่ยก็ สมเด็จพระสมเด็จพระมหาราช ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเนาะอดีตเนาะตอนนั้นท่านเป็นสมเด็จเป็นเป็นประมุขสูงสุดของคณะสงฆ์นะแต่ปัจจุบันก็มีแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชขึ้นมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นท่านอยู่วัดไหนท่านอยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพเนาะก็หลายๆท่านก็คงจะรู้จักอยู่แล้วนะท่านเป็น มีพรรษาอายุพรรษาเก้าสิบกว่าพรรษาแล้วก็เคยทำหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นท่านก็จะเป็นประธานที่ปรึกษาในการทำพวกนี้ แล้วก็มีการ ส่งพระสงฆ์จากเชียงตุงไปเรียนที่ไทยจากฝั่งไทยมาช่วยที่เชียงตุงแล้วก็มีการมอบรางวัลมีนั่นมีนี่ท่านก็จะให้ทุนการศึกษามาบ้างอะไรมาบ้างให้ส่งกำลังจากฝั่งไทยมาช่วยทางเชียงตุงบ้างอะไรเนี่ยก็แลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำหลายๆท่านสงสัยว่าทำไมพระสงฆ์ในประเทศไทยเนี่ยไปเรียนที่ไทยเยอะจังเลยท่านไหนก็มาเรียนที่ไทยจบนะก็มันเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเพราะเคยเป็นประเทศเดียวกันมาก่อนแล้วก็ทางไทยก็มาช่วยสนับสนุนในการศึกษาทางเราก็ไปที่ไทยแล้วก็ไปช่วยงานแต่ว่าไม่ได้ออกหน้าช่วยหลังมีอะไรให้ช่วยก็ช่วยไปไปศึกษาพอมีความรู้ก็ช่วยงานผู้ใหญ่อย่างนี้นะครับผู้ใหญ่ก็เห็นความสำคัญก็ส่ง ทุนการศึกษาแล้วก็หลายๆอย่างให้การศึกษาหลายๆอย่างเข้ามาช่วยทางเชียงตุงในรัฐฉานอย่างเงี้ยเราก็ช่วยกันไปช่วยกันมาก็เพราะฉะนั้นอุปถัมภ์ใหญ่ก็มาจากวัดปากน้ำภาษีเจริญนี่ก็คณะสงฆ์จากฝั่งไทยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายท่านบอกว่า ทำไมพระสงฆ์ในเชียงตุงพูดไทยได้ได้นี่ก็เข้าไปเรียนในเกือบ <laughs> เยอะมากแล้วล่ะเรียนไปเรียนมาแล้วก็ในเชียงตุงนี้ก็มีท่านที่จบปริญญาธรรมเก้าประโยคก็หลายๆรูปหลายท่านเลยนะเป็นคนที่มีความรู้สูงจบสูงสุดของใน ใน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 ประเทศไทยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสรุปก็แล้วกันนั้นนะว่าในเชียงตุงนี้มีเรียนนักธรรมบาลีแล้วก็มี สามัญด้วยสายของของรัฐบาลด้วยแล้วก็ถ้าเป็นพระไทยใหญ่ก็จะเรียนแบบอีกแบบหนึ่งพระพม่าก็เรียนอีกแบบหนึ่งเนาะถ้ามีโอกาสวันหน้าก็ถ้าใช่อยากรู้ก็คอมเมนต์มาเยอะๆแล้วกันก็จะได้ทำคลิปต่อไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาของพระสงฆ์ในประเทศไทยกับของเชียงตุงเนี่ยมีใกล้เคียงกันแม้แต่ความการคำพูดคำจาหลายๆอย่างก็บางส่วนก็มาจากไทยเพราะฉะนั้นใกล้เคียงกันเนาะเพราะนั้นก็ถึงว่าพูดไทยได้ได้มันก็ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้เนาะ ก็ ฝากแล้วกันนะ ก็ไม่อยากจะไปพูดเหมือนกับยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ทั้งหลายเนาะก็มันไม่ไม่ ไม่ไม่อยากจะพูดอะเนาะก็เพราะฉะนั้นก็อยู่ในส่วนเดียวกันเนี่ยยูทูบเบอร์ทั้งหลายกับอาตมาก็อยู่ในส่วนเดียวกันเนาะก็ทำงานร่วมกันอะไรทั้งหลายอยู่แล้วไปมาหาสู่กันอยู่เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายเนาะ ช่วยนะคอมเมนต์ คอมเมนต์มาเยอะๆแล้วกันอาตมาอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นั่นแหละก็ให้คอมเมนต์มาเยอะๆว่าท่านอยากจะ อยากจะรู้เกี่ยวกับอะไรอยากให้อาตมาทำคลิปแบบไหนทำอะไรยังไงพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรทั้งหมดพิมพ์มาเลยแค่อย่าให้มันรุนแรงเกินไปก็พอแล้วก็สิ่งที่อาตมาทำได้เนาะไม่ใช่ว่ายกตัวอย่างเช่น อยากให้ท่านพระมหาไปถ่ายคลิปที่บ้านน้องแป้งไปทำ ทำข้าวซอยน้อยลอยน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็พิมพ์ไปให้ไปหานางเอกพระเอกยูทูบเบอร์ท่านนั้นท่านนี้ไปทำก๋วยเตี๋ยวทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่หรือเปล่ามันก็แบบเนี้ยมันมันก็ไปไม่ได้มันลำบากก็ไปได้แต่ว่ามันมันไม่โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นทำสิ่งที่มันอาตมาทำได้ดีกว่าคอมเมนต์แล้วก็อาตมาทำก็จะได้รู้เนาะบางทีอาตมาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรใครชอบแบบไหนเนาะเพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์มาเยอะๆอาตมารู้สึกว่ามันจะได้ความรู้แล้วก็เพิ่มความรู้แล้วเพิ่มความ ที่เราอยากจะทำแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาตมาก็ยังช่องอาตมาก็ยังไม่ผ่านกฎ YouTube เลยนะแต่ว่าช่องชั่วโมงในการติดตามเนี่ยก็ถือว่าพอสมควรอยู่ตอนนี้นะครับถือว่าเยอะละแต่ว่าใน ในการ Subscribe หรือว่าติดตามเนี่ยตอนนี้เพิ่งผ่านไปแค่ครึ่งทางกว่าเองยังไม่ผ่านเลยเพราะฉะนั้นก็ฝากเนาะฝากช่วยกันติดตามอะไรให้มันผ่านช่อง YouTube ก่อนจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นฝากฝากแล้วกันเนาะ นะครับเพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำ YouTube ต่อไปแต่ถ้ามันไม่ผ่านกฎ YouTube เนี่ยเราก็ทำไปแล้วก็เลยมันรู้สึกมันมัน มันไม่มีกำลังใจนะถ้ามันผ่านมันก็โอเคนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เนาะเกี่ยวกับการศึกษาของคณะสงฆ์เชียงตุงเนาะเหมือนกับที่ประเทศไทยนั่นแหละภาษาที่ใช้อะไรที่ใช้ก็เหมือนกับประเทศไทยเนาะใกล้เคียงกันมากที่สุดแล้วนะนะเพราะฉะนั้นก็ขอลาไปด้วยหนังสือนี้เนาะก็ขอสุขสัสดีเจริญพรแก่ท่านผู้ชมทั้งหลาย สวัสดี